ท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งบุคคลนะครับที่มีบทบาทมากเหลือเกินนะครับในการประมูล 3G หรือการออกใบอนุญาตนะครับคลื่นความถี่ 2,100 เมกะเฮิรตซ์สำหรับโทรศัพท์เคลื่อนที่ในยุคต่อไปนะครับคนไทยรอมานานเหลือเกิน และระหว่างที่มีการประมูลอยู่นะครับเราก็เห็นท่านผู้นี้นะครับเป็นเรียกว่าหน้าฉากของกสทช.เลยก็ว่าได้นะครับในการออกมาให้ความรู้ความเข้าใจ แล้วก็จัดการประมูลอย่างถูกต้อง แล้วก็ในที่สุดนะครับก็ออกใบอนุญาตได้สำเร็จนะครับวันนี้ครับแบโต้เชิญแขกเรามาคุยกับบุคคลท่านนี้เลย ผู้อยู่เบื้องหลังการประมูล 3G และอื่นๆน่าอีกหลายเรื่องเดี๋ยวเราไปถามเขากันนะครับพันเอกรองศาสตราจารย์ดรเศรษฐพงค์มลิสุวรรณนะครับรองประธานกสทช.และประธานกทค.หรือกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติครับสวัสดีคร
ครับ สัวัสดี
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะครับผมยัง
หาย
เหนื่อยไม่หายเลยฮะ
จะหอบอยู่แล้ว
ตำแหน่งท่านยาวมาก
<laughs> ตำแหน่งยาวมาก
ขออนุญาตเรียกพี่มาร์ชแล้วกันนะครับ
ครับได้ครับ
นะครับ
March แปลว่า March นี่คือเดือนมีนานะเกิดเดือนมีนา
อ่า
เหมือนกันเลยผม 10 มีนาครับ
อ๋อ
อ๋อครับ
อ๋อฮะ
ท่านวันไหนครับ
24 มีนา
อ๋องั้นผมเป็นพี่สิครับงี้
อ๋อ
เออเดี๋ยวจะดีแหละครับ
แล้ว
<laughs> ยินดีฮะอยากเป็นเด็ก
ได้เลยครับมาถามเรื่อง 3G หน่อยครับนะต้องบอกว่าผลการดำเนินการที่ผ่านมาของกสทช.นะครับไม่ว่าจะเป็นปี
ครับ
2012 หรือก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับพึงพอใจหรือยังครับในการให้ความรู้ความเข้าใจประชาชนในเรื่อง 3G
พูดจริงๆเราพอใจในผลงานที่เราประมูลสำเร็จแต่เราคิดว่าสิ่งที่เรายังอ่อนคือการประชาสัมพันธ์
ครับ ฮะ อ๋อเหรอฮะ
ครับเพราะว่าเราคิดว่าประชาชนควรจะต้องเข้าใจเรื่องนี้มากกว่านี้ไม่เช่น
อืม
อืม
นั้นปัญหามันก็ไม่ยุ่งยากในการประมูลครั้งที่แล้วถ้าประชาชนเข้าใจเนี่ยคงไม่มีการต่อสู้กันในเรื่องความคิดมากแบบครั้งที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นสิ่ง
ฮะ ฮะ อืม
อืม
ที่สำคัญเหมือนวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้มาอธิบายให้ฟังก็เป็นหนึ่ง้ในสิ่งที่กสทช.จะต้องทำ
ครับ โอ นี่ขอบพระคุณมากๆเลยที่อยากจะมาอธิบายในรายการเรา
อืม ฮะ
ครับ
ด้วยนะฮะ
ยังมีมุมไหนที่อยากจะอธิบายตอนนี้เลยไหมฮะอยากจะบอกประชาชนเลยไหมฮะ
ครับ คืออยากจะบอกประชาชนว่าคงจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องบทบาทหน้าที่ของกสทช.ต้องทำความเข้าใจว่าเรามาเพื่ออะไร
ครับ ฮะ
เราตั้งกสทช.มาทำไม
ฮะเพื่ออะไรครับ
ครับกสทช.เนี่ยทำหน้าที่ซึ่งเป็นองค์กรอิสระ
ครับ
อิสระไม่ใช่หมายความว่าตรวจสอบไม่ได้ตรวจสอบได้
ฮะ
แต่เพียงแต่ว่าอิสระในเรื่องของการใช้ดุลยพินิจ
ครับ
ในการที่จะกำกับดูแลโทรคมนาคมเพราะอะไรเพราะเนื่องจากเราต้องใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญพิเศษ
อืม ฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นในบางเรื่องเนี่ยชาวบ้านทั่วไปอาจจะไม่เข้าใจเรื่องอย่างนี้เพราะมันเป็นเรื่องเทคนิคที่คนมีความรู้เท่านั้นที่จะพาไปอย่างทิศทางที่ถูกต้องดังนั้นเองเนี่ยจึงเกิดองค์กรที่เป็น
อืม อ่า
องค์กรที่ใช้ความรู้ความชำนาญพิเศษโดยเฉพาะอย่างผมจบปริญญาเอกโทรคม
ฮะ ครับ
ก็จะต้องมาตัดสินใจในเรื่องการกำกับดูแลว่าจะให้มีการแข่งขันอย่างเสรีและเป็นธรรมยังไง
อืม อืม
เอ๊ะทำไมต้องมีการแข่งขันเสรีเป็นธรรมเพราะเมื่อแข่งขันแล้วก็จะทำให้ได้คุณภาพที่ดีใน
ฮะ ฮะ
อ่า
การบริการและราคาถูกลงเพราะแข่งกัน
เออ
แต่ถ้าสมมุติเราไม่ให้แข่งเรา
อืม
ครับ
แอบไปช่วยคนนี้ให้คนนี้เป็นพี่ใหญ่อีกคนหนึ่งสู้ไม่ได้
ฮะ ฮะ
ก็ไม่เกิดการแข่งขันกัน เมื่อไม่เกิดการแข่งขันประชาชนไม่ได้รับประโยชน์ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่กสทช.ทำ
โอ้
แปลว่าในอดีตที่ผ่านมาจนถึงช่วงนี้การแข่งขันยังไม่เสรีเป็นธรรม
ยังไม่ 100%
เพราะว่ามันมีเรื่องการระบบการแบ่งค่าสัมปทานหรือเปล่าครับ
อ่า
ใช่ครับ ในระบบสัมปทานเนี่ย โอเปอเรเตอร์หรือผู้ประกอบกิจการโทรคมเนี่ยจะมีเงื่อนไขที่ไม่เท่ากัน
ฮะ
อืม
เกิดมาก็ไม่เท่ากันแล้วบางคนมีแขน <laughs> ด้วนบางคนมีขา
อ๋อ
สามขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ่า
ใช่ไหม
า
ต้นทุนไม่เท่ากันใช่ไหมฮะ
ต้นทุนไม่เท่ากันเลยจะ
คือหมายความว่าเปอร์เซ็นต์ในการแบ่งผลตอบแทนคืนองค์กรที่เขาขอสัมปทานมาเนี่ย
ฮะ
ตัวเลขไม่เท่ากันเลย
ถูกต้องเพราะฉะนั้น
ใช่
cost ก็ไม่เท่ากัน
อ๋อ ฮะ
พอ cost ไม่เท่ากันหรือการลงทุนที่มากน้อยกว่ากัน
ครับ
มันก็เกิดความไม่เป็นธรรมตั้งแต่ต้น พอจะมาวิ่งแข่งกันมันก็วิ่งได้ไม่สมกับ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรความเท่าเทียมไม่เกิดขึ้น
ไม่เสมอภาคกันนั่นเอง
อ่านี่
ไม่เสมอภาคบางคนโดนดึงไว้ข้างหลังบ้างอะไรบ้าง
เขาถึงบอกว่าสงครามราคาไม่เคยทำให้ใครได้ดีไงเพราะว่า
อ๋อ
เออ
ฝ่ายหนึ่งต้นทุนถูกก็ทำได้อีกฝ่ายหนึ่งต้องแข่งเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเสียลูกค้าก็กลืนเลือดกันไป
ใช่
โอ้โห
นั่นไง
ฉะนั้นนี่ก็เป็นจุดที่กสทช.จำเป็นที่ต้องมามีบทบาทในการควบคุมให้เกิดกติกาเสรีเป็นธรรม
ใช่ครับก็คือทุกคนเกิดมาเท่ากัน
ฮะ
ให้ขนมก็ให้เท่ากัน
ฮะ
อ่า
ให้น้ำก็ให้เท่ากันนะครับให้กำลังก็ให้เท่ากันไม่ใช่ว่าให้คนนี้เยอะให้คนนี้น้อยอะไรอย่างนี้
เปรียบเสมือนพ่อที่รักบุตรเท่ากันนะครับเนี่ย
โอ้โห
เลี้ยงลูกด้วยความเท่าเทียม
ต้อง
โอ้โหเยี่ยมจริงๆเยี่ยมเลย
ทำนองนั้น ครับ
ครับ